สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบอีกแล้วใน Tamkanbaan มา Tamkanbaan กัน Tamkanbaan วันนี้จะอยู่ในวิชาวิทยาศาสตร์ ของน้องๆป .หก นะคะ ในเรื่องของการแยกแม่เหล็กเนาะ การแยกแม่เหล็กออกจากสารเนื้อผสมได้อย่างไรนะคะ อ่ะทีนี้มาดู กิจกรรมที่หนึ่ง อุปกรณ์ตามนี้เลย เมล็ดข้าวเปลือก ผ้าขาวบาง แท่งแม่เหล็ก จานและตะแกรงเนาะ จานและตะแกรงตามนี้นะคะ เขาก็จะให้เราเนี่ยสังเกตลักษณะของเนื้อสารว่าเป็นยังไง แล้วก็หาวิธีการแยกผงออกมาเนาะ อันนี้มาดูส่วนของเรานะคะ ที่เป็นส่วนของการบ้านใบงานที่หนึ่งในคลิปนี้จะมีสองใบงานด้วยกันนะคะ ทั้งใบงานที่หนึ่งแล้วก็ใบงานที่สองเลยใบงานที่หนึ่งแยกสารแม่เหล็กออกจากสารเนื้อผสม ผลการสังเกตลักษณะของเมล็ดข้าวเปลือกผสมผงเหล็ก เป็นยังไงเนาะอย่างแรกเลยคือเมล็ดข้าวเปลือก เมล็ดข้าวเปลือก เป็นของแข็ง สีเหลือง รูปร่างเป็นไง รูปร่างเรียว ยาว ส่วนผง ใช้ว่าผงเหล็กแล้วกันนะ ผงเหล็ก เป็นผงสีเทาดำประมาณนี้ ตารางที่หนึ่ง วิธีการแยกสารที่เลือกเพื่อแยกผงเหล็กออกจากเมล็ดข้าวเปลือก เหตุผลที่เลือกเนาะ วิธีการแยกสารก็คือ เป็นเหล็กใช่ไหม เราก็ต้องใช้แม่เหล็ก ดึงดูดออกมา เหตุผล แม่เหล็กสามารถ ดึงดูด ผงเหล็ก ได้ ส่วนข้าวเปลือก แม่เหล็ก ไม่สามารถ ดูดได้นั่นเอง ผลการแยกสาร ได้ผงเหล็ก และ เมล็ดข้าวเปลือก แยกออกจากกัน ตรงนี้เนาะ อ่ะ เสร็จไหมไปนะ ตารางที่สอง วิธีที่ใช้แยกผงเหล็ก ออกจากเมล็ดข้าวเปลือก มีข้อดีและข้อจำกัดยังไงบ้าง วิธีการ อันแรกก่อน การใช้แม่เหล็ก การใช้แม่เหล็กในการดึงดูด ข้อดี ข้อดีก็คือแบบผงเหล็กที่แยกได้อะมันจะไม่มีของแข็งชนิดอื่นปน ข้อจำกัดก็คือใช้เวลานาน อันที่สอง ถ้าเราใช้การร่อน การร่อนโดยใช้ตะแกรง ข้อดีก็คือ ใช้เวลาแยกไม่นาน ใช้เวลานานแล้วก็ได้ผงเหล็ก ปริมาณมาก แต่มีของแข็งอื่นปน วิธีที่สาม การร่อน โดยใช้ผ้าขาว นี่ก็ใช้เวลาไม่นาน หน้าไม่งอรอไม่นาน ใช้เวลาไม่นานค่ะ ข้อแรกก็คือมีของแข็ง อื่นปนกับผงเหล็ก ประมาณนี้ ฉะนั้นวิธีการแยกสารจากกิจกรรมนี้ก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ดังนี้ อันแรกก็คือ อาจจะไปแยกเศษอาหารก็ได้ อ๋อ ต้องเป็นแยกเศษเหล็กนะ ไม่เกี่ยวกับอาหารออกจากขยะอื่นๆ ประมาณนี้ ไป คำถามหลังจากทำกิจกรรม เมล็ดข้าวเปลือกและผงเหล็กมีลักษณะและสมบัติอย่างไร ย้อนกลับไปที่อันแรกแล้วเนาะ ก็คือ เมล็ดข้าวเปลือก เป็นของแข็ง สีเหลือง ส่วนผงเหล็ก มีลักษณะ เป็นผง สีดำเทา การแยกผงเหล็กออกจากเมล็ดข้าวเปลือกทำได้อย่างไร และวิธีการแยกสารนั้นว่าอะไรใช้แม่เหล็ก ดูดผงเห ออกจาก เมล็ดข้าว เปลือก เราเรียกว่า การใช้ แม่เหล็ก ดึงดูด หรือ ใช้ตะแกรง ผ้าขาวบาง วิธีการนี้เราเรียกว่าการร่อน เนาะ ข้อสาม การแยกสารเนื้อผสมที่มีสารแม่เหล็กปะปนควรใช้วิธีการใดจึงจะเหมาะสมที่สุดเพราะเหตุใด บอกไปเลยว่า ใช้แม่เหล็ก ดึงดูดออกมา เพราะอะไรนั่นหรอ เพราะว่า แยกได้ เฉพาะ สารแม่เหล็ก แต่ถ้าเป็นการร่อนอ่ะ ก็จะได้ทั้งของแข็ง แล้วก็ของเหลวออกมาด้วยนั่นเอง ของแข็งอื่นๆปนออกมาด้วย วิธีการแยกสารในกิจกรรมนี้นำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไร ก็เอาไว้แยกเหล็กยังไงล่ะ แยกเหล็ก ออกจาก ขยะ อื่นๆ แต่ถ้าน้องมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็เขียนได้นะ กิจกรรมนี้สรุปได้ว่ายังไง จากกิจกรรมสรุปได้ว่า เรา สามารถ ใช้แม่เหล็ก ดึงดูดของแข็ง ที่เป็น แม่เหล็ก ออกจากสาร อื่นๆ ซึ่งเราจะเรียกว่าการใช้ แม่เหล็กดึงดูดนั่นเอง สวัสดีค่ะสำหรับตอนที่สองเนาะใบงานที่สองในเรื่องของการใช้แม่เหล็กดึงดูดเนาะของ ประจำวันที่ห้า สิงหาคมนั่นเองนะคะ ใบงานที่สองในเรื่องของแบบฝึกหัดเรื่องการใช้แม่เหล็กดูดนั้นเราจะมาช่วยกัน เขียนแผนผังมโนทัศน์วิธีการแยกสารโดยการใช้แม่เหล็กดึงดูดได้อย่างไรไปเตรียมปากกามานะ ปากกา อะไรเอ่ยเนาะ มาทำด้วยกันนะคะ ถ้าอย่าลืมถ้าคลิปไม่ชัด อย่าลืมปรับความชัดแต่ถ้าลายมือไม่สวยก็ทำใจเนาะปามพามพามนะ อ่ะไป การแยกสาร ขึ้นหัวเลย การแยกสารเนื้อผสม สิบกันนิดนึง ที่เป็น ของแข็ง ที่เป็น สารแม่เหล็ก ของแข็งที่เป็นสารแม่เหล็ก ปนกับ ของแข็ง ชนิดอื่น ใช้ เห็นนะ ใช้อะไร ใช้แม่เหล็ก ดึงดูด ตัวอย่างเช่น การใช้ แม่เหล็กดึงดูดสารแม่เหล็กในอาหารหรือไม่อาจจะเป็นการดึงดูดแม่เหล็กในกองขยะก็ได้ ในอาหาร หรือเป็นพวกแม่เหล็กในกองขยะ เรียบร้อยแล้ว นั่นเอง ไปต่อนะ คำถามข้อที่สอง พี่ไปนะ สารเนื้อผสมชนิดหนึ่งประกอบด้วยสารสองชนิดคือ A แล้วก็ B สมบัติของสารทั้งสองชนิดอยู่ในตาราง ถ้าต้องการแยกสาร A และสาร B ออกจากกัน ควรใช้วิธีการใดแยก A เป็นของแข็ง B เป็นของแข็ง โดยที่ A เนี่ยมีขนาด สองจุดสอง B เป็น สองจุดห้า สี A เป็นสีขาว ดึงดูดกับแม่เหล็กไม่ได้ B ศูนย์จุดห้า มีสีดำ ดึงดูดกับแม่เหล็กได้ จะมีวิธีการใดในการแยกสาร หนูก็เอาความรู้ที่หนูมีเมื่อกี้เนี่ยมาได้เลย วิธีการแยกสารได้ดังนี้นะ หนึ่ง วิธีการร่อนด้วยตะแกรงที่มีความถี่ ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร สาร A จะลอดรูตะแกรงได้ ส่วนสาร B ลอดไม่ได้จ้า เพราะว่าใหญ่เนาะ สอง วิธีการหยิบออก เพราะ A และ B มีขนาด แล้วก็สีเนี่ยต่างกัน สาม วิธีการใช้ แม่เหล็กจ้า ใช้แม่เหล็ก เพราะ A ไม่ดึงดูด แต่ B ดูดได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของแม่เหล็กนั่นเองนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe เนาะ แล้วก็กดติดตามให้พี่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาต่อกันเนาะในเรื่องของประโยชน์เนี่ยการแยกสารเนื้อผสมแล้วก็ที่มีใบงานสองใบเนาะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย